เลนส์ถ่ายภาพ หนึ่ง เลนส์มาตรฐาน เลนส์ที่มีทางยาวโฟกัส ห้าสิบ มิลลิเมตร มีมุมหรือองศาในการรับภาพใกล้เคียงกับสายตา จะเป็นเลนส์พื้นฐานติดมากับตัวกล้อง ใช้ถ่ายภาพทั่วๆไป สอง เลนส์มุมกว้าง เลนส์ที่มีทางยาวโฟกัสน้อยกว่า ห้าสิบ มิลลิเมตร ให้มุมภาพที่กว้างกว่าเลนส์มาตรฐาน เหมาะสำหรับการถ่ายภาพกลุ่ม หรือการถ่ายภาพสถาปัตยกรรมต่างๆ ภาพวิวทิวทัศน์ ขนาดของเลนส์มีตั้งแต่ สามสิบห้า มิลลิเมตร ยี่สิบสี่ มิลลิเมตร สิบหก มิลลิเมตร เลนส์มุมกว้างชนิดพิเศษ เรียกว่า เลนส์ตาปลา มีขนาดความยาวโฟกัส แปด มิลลิเมตร ภาพถ่ายที่ได้มีลักษณะที่บิดเบือนไปจากความเป็นจริง ส่งผลให้ภาพดูแปลกตาไปจากมุมมองปกติ สาม เลนส์ถ่ายไกล เลนส์ที่มีทางยาวโฟกัสมากกว่า ห้าสิบ มิลลิเมตร เช่น แปดสิบห้า มิลลิเมตร หนึ่งร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร สี่ร้อย มิลลิเมตร และ หกร้อย มิลลิเมตร เป็นต้น คุณสมบัติของเลนส์คือ ขยายภาพให้ดูใหญ่ มีมุมหรือองศาในการรับภาพที่แคบ เหมาะกับการถ่ายภาพระยะไกล ภาพกีฬา ภาพสัตว์ สี่ เลนส์ซูม ใช้ถ่ายภาพได้ในหลายๆช่วงของทางยาวโฟกัส เช่น สิบแปดถึงห้าสิบห้า มิลลิเมตร ยี่สิบสี่ถึงหนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร เจ็ดสิบถึงสองร้อย มิลลิเมตร เป็นต้น คุณภาพความคมชัดของภาพที่ได้อาจจะไม่เทียบเท่ากับเลนส์ที่มีทางยาวโฟกัสเดี่ยวๆ เช่นเลนส์มาตรฐาน เลนส์มุมกว้าง หรือเลนส์ถ่ายไกล ห้า เลนส์มาโคร เลนส์ถ่ายภาพระยะใกล้ ในระยะห่างประมาณ สองถึงสาม ฟุต หรือใกล้กว่านั้น ภาพที่ได้จะทำให้วัตถุขนาดเล็ก ดูมีขนาดที่ใหญ่โตขึ้น มีการขยายภาพที่มากขึ้นตามลักษณะของเลนส์ที่ใช้ เลนส์มาโครมีระยะชัด Depth of Field ที่มีค่อนข้างแคบ เมื่อถ่ายภาพดอกไม้ โดยปรับระยะชัดไปที่เกสรดอกไม้ ภาพจะชัดในบริเวณดังกล่าว แต่ไม่ชัดมากนักตรงพื้นที่ส่วนอื่นๆ เช่น กลีบดอก หรือใบไม้ที่มีระยะไกลใกล้ แตกต่างกัน ส่วนประกอบของเลนส์ เลนส์มุมกว้างขนาด สิบหกถึงสามสิบห้า มิลลิเมตร ประกอบด้วย เกลียวใสฟิลเตอร์ ชื่อยี่ห้อเลนส์ ตัวเลขบอกระยะชัด วงแหวนปรับระยะชัด ปุ่มปรับโฟกัสแบบอัตโนมัติ หรือ ปรับเอง ปุ่มเปิดหรือปิด ระบบกันสั่นไหว ตัวเลขบอกทางยาวโฟกัสเลนส์ ช่วงทางยาวโฟกัสที่ใช้ ตำแหน่งถอดเปลี่ยนเลนส์